สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูมุกในหน่วยข้าว เด็กๆ ได้รู้จักชนิดของข้าว การปลูกข้าวกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมุกมีข้าวเหนียว ข้าวเจ้า มาให้เด็กๆดูความเหมือนและความต่างกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูความเหมือนและความต่างของข้าวเหนียวและข้าวเจ้ากันเลยนะคะ ข้าวความเหมือนนะคะ ข้าวเหนียวและข้าวเจ้า มีเมล็ดที่เป็นวงรีเหมือนกันค่ะ และความต่างนะคะ ข้าวเหนียวจะมีสีขาวขุ่นค่ะ ข้าวเจ้าจะเป็นสีใสนะคะ และนอกจากนั้นข้าวเหนียวเรานำมานึ่งทำเป็นอาหารคาวได้แล้วนะคะ เรายังสามารถทำเป็นอาหารหวานได้อีกนะคะ เช่นข้าวเหนียวมูนเป็นต้นค่ะ ค่ะ ส่วนข้าวเจ้านะคะ นอกจากจะทานเป็นอาหารมื้อหลักแล้วนะคะ เรายังสามารถนำมาต้มโจ๊กทำข้าวต้มได้อีกนะคะเด็กๆ
ข้าวเหนียวมีสีขาวขุ่น นอกจากจะนำมาทำเป็นอาหารคาวแล้ว ยังสามารถนำเอามาทำเป็นอาหารหวานได้อีกเหมือนกันนะคะ เช่น ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวหลาม ข้าวต้มมัด นั่นเองค่ะ ข้าวเจ้า มีสีใส สามารถนำมาทำอาหารได้ดังนี้ค่ะ ทำเป็นข้าวต้ม โจ๊ก ได้เช่นกันค่ะ
เด็กๆ ดูความเหมือนและความแตกต่างของข้าวเหนียวและข้าวเจ้า ทั้งสองชนิดที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆ ได้ดูความเหมือนและความแตกต่างกันไปแล้วนะคะ ค่ะ และเด็กๆ อย่าลืมทานข้าวเยอะๆด้วยนะคะ และทานข้าวให้หมดนะคะ เพราะว่ากว่าจะเป็นข้าวเนี่ยมันยากใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้ พบกับคุณครูมุกเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ